เนี่ยจ้ะเพื่อนๆดูดิ งามนะนี่ เดี๋ยวเก็บไปตัดขางนอกเนาะ เพราะมันเป็นดงเราไม่อยากนั่งนาน อืม ไปก็มีนะไปเอาไปเอาเราก็ไม่รู้ใครทำนี่ นี่ นี่ รีบๆนะตรงนี้มันเราไม่ค่อยเข้ามาจ้ะมันดูเปลี่ยวๆ นี่จ้ะเพื่อนๆ ดอก เห็ดเยอะอยู่เห็ดเยอะอยู่ เห็ดเยอะ แต่แมงก็เยอะเห็ดตรงเนี้ย เดี๋ยวหาต่อหาต่อ ดอกนี้น่าจะดีนะเพื่อนๆเขาหลบอยู่ใต้ร่มเนี่ย ไม่ดีแล้วอะ เสียดายจัง เห็ดพิษเยอะแยะเลย กลางลานเนี่ย เขาก็ออกใต้ ใต้เนี้ยใต้กิ่งใต้อะไรอย่างเงี้ย ดูดิดอกนี้ ใช้ได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ดอกน่าจะไม่เอาเลยจ้ะ โอ้ขาเสียแล้วจ้ะ ดูนี้ดิอันนี้ใช้ได้อยู่จ้ะได้ดอกเดียวมาไม่รู้ใช้ได้ไหม มาดูดิ ตรงนี้มีไหม ตรงนี้ไม่มี ป่านี้เลยกลายเป็นว่าเห็ดพิษคลุมหมดเลยอันนี้ก็ นิ่มแล้วจ้ะ ดอกเนี้ย เมื่อกี้เราเห็นดอกเบลเลอร์เลยนี่ไงตามหาดอกใหญ่เนี่ย เพื่อนๆ มุดมุด มุดจะมุดนี่ไงตามหาดอกนี้เลยจ้ะ เธออยู่นี่เอง มาจ้ะ ดอกใหญ่มากเลยดอกนี้ เดี๋ยวเอากล้องลงนิดนึงนะ เพราะมันใหญ่ เออจ้ะนี่โอ้ เพื่อนดู ดูดิเขาจะวายแล้วอะ เขาจะไปแล้วจ้ะ เพื่อน เขาจะไปแล้ว กินไปครึ่งซีกแล้ว ใช้ได้อยู่ เอาไปอบ เนื้อเยอะ อบ ก็อร่อยจ้ะ เนื้อเยอะ เห็ดพวกนี้พอโดนความร้อนเนื้อเขาเด้งมากจ้ะ มีหลายเพื่อนถามว่ากินรสชาติเป็นไง คล้ายๆเห็ดโคนบ้านเรานะ แต่ว่าเนื้อเขาเยอะกว่าจ้ะ ตอนนี้นี่เลือกไม่ได้แล้ว แบบนี้ก็เอา ตรงนี้ก็เป็นที่อาบน้ำของสัตว์ป่านี้เลยจ้ะ เราเห็นดอกหนึ่งน้อยๆนี่ เอาไปนะ เพื่อนๆ เก็บเห็ดดอกนี้ก่อน ดอกน้อยของเรา นี่ โอ้ย ปิดรูไม่ได้จ้ะ เอื้อมไปเดี๋ยวร่วง มีเหลืองๆหน่อยใช้ได้อยู่ มาจากเพื่อนๆ นาทีนี้ไม่มีแล้ว หายากแล้ว ได้แบบนี้นี่ดีใจเลย ดูสิ ว่าจะไปตัดตรงนู้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปหน่อย ดินมอมเหลือเกิน นี่เหลือง นี่จ้ะ นี่จ้ะ เพื่อนๆ เจอละ นานๆจะได้ละ มันไม่ค่อยมีแล้วจ้ะ เห็ดวาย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  นอนเนี่ย นอนเร็วมากเลย ไป ได้อยู่ ได้แค่นี้ ก็เอานะ อืม เพื่อนนี่ดอกน้อยดอก มองข้ามไปเมื่อกี้นี่ นี่ ขำอ่ะ ตายแล้ว ขออภัย หัวหัก โอ้ยเขามีแมงด้วยแหละ ไม่เอาละ เราก็มาตะเวนเก็บเห็ด แถวนี้ ไม่เคยเก็บสักทีเลย ไม่ได้มาถึงนี้สักทีเลย มันเริ่มเปื่อย เพื่อนๆมา ดอกนี้งามมากเลยจ้ะ อยากให้เห็นชัดๆนี่ งาม อุ้ย ตัวนี้ ไปโน่นไปโน่น นี่จ้ะ โอ้ย กลัว กลัวหัวหลุด วันนี้ นั่นนั่นนั่นอีกดอกนะ นั่นอีกดอก ได้เลย นี่นี่นี่อีกดอก นี่อีกดอก ค่ะ เป็นของเรา ต้องช่วยกัน มันแน่นนะ อยู่กับรากไม้จ้ะ ดูดอกนี้ดิ ดอกนี้ตะมุตะมิ ตะมุตะมิ เราว่าดอกนี้เราจะ เอามีดแซะดูเหมือนเขาจะเสียแล้วนะ เนี่ย ได้สี่ดอกห้าดอกเลย
พอได้
ไปนู้นนี่เขาเพิ่งมาตัดไป ก่อนหน้าเรานี่แหละ เพื่อนๆนี่ดอก ดอกนี้หือนี่ งาม ดอกนี้งาม อันนี้ขอตัดแล้วกันอยู่ติดถนนเลย ขอตัดตรงนี้แหละ จ้า นี่ก็มอมๆหน่อย ถ้าตัดเดี๋ยวจะไม่เหลืออะไรด้วยนี่ เดี๋ยวไปล้างน้ำเอา เราเก็บแต่ฝั่งนี้นะจริงๆมีป่าฝั่งนู้นนี่นะเราจะให้ดูป่าฝั่งนู้นเนี่ยอีกเยอะเลยแต่ว่าเราไม่กล้าไปจากคนเดียว เราไม่ได้ไปหรอกเราเก็บอยู่แต่ฝั่งนี้แต่ว่าเราไม่ได้มาเลย
ตรงนี้เคยได้
เราเห็นอยู่ดอกหนึ่งนี่นะเนี่ยคิดว่าใช่แหละนี่เพื่อนๆใช่เลยอู้ยนอนอวดโฉมรอเราอยู่เลย ข้างในนี่มีคนตัดไปแล้วเนี่ย <laughs> นี่นี่อีกดอกหนึ่งเพื่อนๆนั่น นั่นใครจะไปคิดนั่น ดูดิ นี่โอ้ยได้ประมาณสามดอกนะคิดว่านะ มาเพื่อนนี่ ดอกขาวอวบ ตัดเลย เดี๋ยวเขาจะเน่านะถ้าแบบนี้เนี่ย เขาเคยขึ้นนะ นี่จ้ะ นี่ดอก เพื่อนมานี่ดอก ไปไปไปด้วยกันมันหนาว มันหนาวมากนะเธอ จริงๆมันมีหลายดอกนะมันลอยลอยอะไรนี่ลอยตัดลอยอะไร นี่ดอกคิดว่าใช้ได้อยู่นะ อันเนี้ย เอาไปแล้ว <laughs> นี่ได้สามดอกแล้วอ้อๆเลยทุกคน นี่ดูสิอ้อๆเลยอ้อๆเลย นี่ กรอบๆเลยอย่างเงี้ยอร่อยมากเลย ดอกน้อย ถ้าเราไม่เอาไปเขาก็เน่าจ้ะ มันอยู่แหล่งน้ำพอดีเลย แล้วก็เตรียมแล้วด้วยเนี่ยเห็นไหม เขาเป็นเหลืองๆแล้ว พูดไปเห็ดไม่รู้อยู่ตรงไหน ถ่ายเพื่อนดูน้อย นี่จ้ะ วางก่อนเดี๋ยวหัก นี่จ้ะ นี่ ขาวน่ากินมากเลยจ้า นี่ขึ้นจนเน่าเลยไม่มีใครมาเก็บ มาถึงกันก็ช้าเกินไป มีอีกไหมเนี่ย ถ้าเขาขึ้นเขาเขาจะขึ้นที่เดิมๆนะนี่ก็เน่าแล้วจ้ะนิ่มแล้วอะแต่ได้จัง มาดูเห็ดผึ้งดอกนี้เหมือนจะโต เดี๋ยวดูดิจะได้ไหมเนี่ย ไหนลองดูดิโอ้โหน่ารักมากเลยเห็ดผึ้งดอกนี้ โอ้น่าสงสาร เน่าซะแล้ว อืมเน่าแล้วจ้า กินไม่ได้นี่ก็วายแล้วจ้ะนิ่มแล้วเห็ดนี่ นี่เขานิ่มแล้วจ้ะเห็นปะ นี่ เป็นยังไงบ้างนี่ ได้ข่าวว่าโอ้โหไม่เหลือแล้ว โอ้โหกินกันละอวมเลย เพื่อนๆมามาเก็บที่เขาหลงหลงนี่แหละ <laughs> มันมีดอกโอ้ยดูสิเนี่ยเรา มือมือมือ ดูจ้ะ นี่ดอก ดอกนี้พอได้ไหมอุ้ย เพื่อนๆดูดิอยากให้ดู เขา เขานิ่มมาจ้ะ แต่เราเอานะเพราะว่า เขานิ่มเพราะว่าเขาเตรียมตัวแล้วอะนี่ หน้าไทยนี้ สวยเลือกไม่ได้แล้วจ้ะ ตัดเลยจ้ะ ลากเขาเก็บไว้ เดี๋ยวโตอีก ปีหน้านะ มาจ้ะอันนี้ไม่รู้ว่าเขาเหยียบหรือว่ายังไง นี่จ้ะ น่าเสียดายแต่วันนี้อร่อยเนื้อหวาน เนี่ยมีรอยคนตัดแล้วนะแต่ว่าเขา เขาหลง เดี๋ยวพาเพื่อนดูหลงนะเขาหลงดอกนี้จ้ะ ใกล้ๆกันเลยจ้ะ เนี่ย งามงามจ้ะทุกคน หลง อืม ใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวขูดขี้ดินหน่อย ขูดขี้ดินหน่อยนะเธอ มันก็ตาลายนะเดินเร็วชุบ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 แต่เขาเก็บเห็ดละเอียดอยู่จ้ะ เกลี้ยงเลยอ่ะ อืม ถ้าเขาไม่เก็บก่อนเรานะเราแบกไม่ไหวเนี่ย ตรงนี้เนี่ยหมูมันคุยนะ ตัดเอา ถ้าทางจะขายาว นี่ยาวจริงด้วย ให้ได้อยู่ นาทีนี้ไม่เลือกแล้วจ้ะ เพื่อนตัดขาก่อน เอาถุงมาลองหัวเข่าก่อน เพื่อนตัดขาก่อนจ้ะ จ้า ตัดขาไปด้วยเนาะคุยไปด้วยเล่าให้ฟังเรื่องข่าวที่ประเทศสวีเดนเนาะข่าวไทยนี่แหละ ลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งเลยนะ ถ้าข่าวไม่ค่อยดีเนี่ยบ้านเราก็มีข่าวแบบน่ากลัวน่ากลัวเยอะนะเขาก็เอามาลงอะจ้ะเอามาบอกเพราะว่ามีคนพลเมืองประเทศเขาไปเที่ยวเยอะจ้ะสวีเดนน่ะ เขาบอกว่าคนไทยขายกัญชาให้เด็กๆกินให้เด็กๆใช้ คือเป็นข่าวดังมากในในสวีเดนนะ คือหลายประเทศเขาไม่ได้ยอมรับนะคะที่นี่ติดคุกนะคะ เราว่ามันมีสองมุมนะกัญชาเนี่ย เราขอไม่พูดแล้วกันนะแต่เราเล่าให้ฟังว่า ออกข่าวที่สวีเดนเนี่ย มันเป็นภาพลบเลยจ้ะ หลายคนอาจจะบอกว่าเออช่างมันนะยุโรปเกี่ยวอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เขาเป็นนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวประเทศไทยมากเลยนะมากที่สุดนะนะดูแล้วเนี่ย แล้วเขาก็ชอบประเทศไทยมากเลยนะคะ แต่เขาก็รู้ว่าประเทศไทยทหารปกครอง อันนี้พูดตามตรงนะ เขาออกข่าวเลยว่า เรื่องการเลือกตั้งเนาะเราก็ไม่เข้าข้างใครแหละแต่ว่าเราก็ไม่ชอบ เผด็จการนะ เราพูดแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีดราม่าอย่าดราม่านะคะ เล่าให้ฟังเฉยๆ กัญชาเสรีจ้ะ ออกข่าวที่ประเทศสวีเดนเลยว่าขายกัญชาให้กับเด็กๆนักท่องเที่ยว เด็กๆ มีหน้าคนไทยด้วยนะ ไม่รู้ใครแหละลงหน้าหนึ่งเลย ผู้หญิง เราก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดนะมันเป็นภาษาบ้านนี้ ก็มีแต่ว่า ขายกัญชามันยุโรปเขาไม่ยอมรับอยู่แล้วเรื่องกัญชา อย่าว่าแต่ยุโรปเลยเอเชียด้วยกันนี่บางประเทศนี่โดนประหารชีวิตเลยมั้งเนี่ยถ้าดูข่าว เราก็ไม่รู้เนาะ กัญชามีประโยชน์จ้ะแต่ว่าในอีกมุมนึง เราก็ไม่ได้มีความรู้มากเลยจ้ะแต่รู้ว่ามันเป็นยาเสพติดมาก่อนเนาะ ประเทศอื่นก็เป็นยาเสพติดแล้วจ้ะ เดี๋ยวมาตัดต่อ มีจ้ะทุกคนโอ้ยเห็ดกลิ้ง <laughs> นี่จ้า นี่จ้านี่จ้าเห็ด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  เห็ดที่เก็บเลาะเก็บนี่เลยจ้าตามหลังเขาจ้ะแล้วก็เห็ดเริ่มวายแล้วด้วยจ้า ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมให้กำลังใจนะจ้าขอบคุณทุกเม้นต์ทุกไลค์ทุกการติดตามเลยจ้า Thanks for watching. Bye bye.
จะหมดแล้วจะวายแล้วจะวายแล้ว เห็ดจะวายแล้วจ้า